เรียนสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ในยุคโควิดนะคะ ในยุคโควิดแบบนี้ห่างกันก็ดีที่สุดอะเนาะก็เจอกันในบทเรียนออนไลน์นะคะ คุณครูชื่อคุณครูมลิวัล อินทร์สุภาค่ะ แล้วก็มาสู่บทเรียนของวันนี้นะคะ บทเรียนของวันนี้จะเป็นเรื่องของความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะคะ ซึ่งหลังจากที่เรียนได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของลิมิตของฟังก์ชันไปแล้วนะคะ ก็จะมาดูว่าเราจะสามารถนำความรู้ในเรื่องของลิมิตมาหาความต่อเนื่องได้อย่างไรนะคะ หลังจากนักเรียนเรียนความต่อเนื่องแล้ว นักเรียนจะต้องบอกครูได้ว่าฟังก์ชันที่ครูกำหนดให้นั้น มันต่อเนื่องณจุดที่กำหนดให้หรือเปล่า
ก็มาพบกับบทเรียนออนไลน์ของเราในวันนี้นะคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้นั้นจะเป็นเรื่องของความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะคะ นักเรียนเรียนเรื่องของลิมิตไปแล้ว คราวนี้เราจะมาดูว่าเราจะสามารถนะคะนำความรู้เรื่องลิมิตของฟังก์ชันนั้น มาใช้ในหาความต่อเนื่องของฟังก์ชันได้อย่างไรนะคะ ก่อนที่จะไปถึงเนื้อหาของความต่อเนื่องของฟังก์ชัน คุณครูจะมีกราฟให้นักเรียนดูนะคะ จะมีกราฟของฟังก์ชันที่มันไม่มีความต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a นะคะ เราจะมาดูว่ากราฟในแต่ละรูปนั้นทำไมถึงไม่มีความต่อเนื่องนะคะ ขาดสมบัติในข้อใดไปนะคะ อย่างกราฟที่ 1 ที่นักเรียนกำลังดังเห็นอยู่ในนี้นะคะ กราฟที่ 1 นักเรียนจะเห็นว่าที่ x เท่ากับ a นะคะ ที่ x เท่ากับ a x เท่ากับ a ตัวนี้นะคะ x เท่ากับ a ตัวนี้ ถ้านักเรียนมองขึ้นไปแล้วนะคะ มองขึ้นไปจะเห็นว่ามันก็จะนะมองขึ้นไปดูลากเส้นตัดกราฟดูนะคะ ลากเส้นตัดกราฟ นักเรียนจะเห็นว่าณจุดนี้มันจะเป็นจุดโปร่งๆใช่ไหมคะ นักเรียนจะเห็นว่าจุดนี้จะเป็นจุดโปร่งๆจุดโปร่งๆซึ่งไอ้จุดโปร่งๆตรงนี้นะ จุดโปร่งๆตรงนี้นั้นน่ะ นั่นก็หมายความว่าณจุดที่ x เท่ากับ a f a หาค่าไม่ได้ใช่ไหมคะ f a หาค่าไม่ได้ อันนั้นก็หมายความว่าถ้ากราฟใดก็ตามที่จุด x เท่ากับ a แล้วทำให้ f a หาค่าไม่ได้ มันก็จะเป็นฟังก์ชันที่ไม่มีความต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a นั่นเองดูดีๆนะ รูปแรกก็คือ f a หาค่าไม่ได้นะคะ ถ้าฟังก์ชันจะไม่มีความต่อเนื่องนะคะ หรือว่าฟังก์ชันไม่มีความต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a อันแรกเลยก็คือ fa มันหาค่าไม่ได้นะคะต่อไปมาดูกราฟที่ 2 ในกราฟนี้นักเรียนจะเห็นว่าบทสรุปเขาบอกว่าลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a นะคะ เมื่อ x เข้าใกล้ a หาค่าไม่ได้ตัวนี้ยังไง ทำไมลิมิตตรงนี้ถึงหาค่าไม่ได้นะคะ จากรูปนักเรียนจะเห็นว่า ที่ x เท่ากับ a ที่ x เท่ากับ a นะคะที่ x เท่ากับ a ตัวนี้ ถ้าหากว่านักเรียนหาลิมิตทางซ้าย ถ้านักเรียนหาลิมิตทางซ้ายนะคะลิมิตของ f(x) ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางด้านซ้ายนะ x เข้าใกล้ a ทางด้านซ้าย เอามาดูซิว่าเราจะดูกราฟตรงไหน x เข้าใกล้ a ทางด้านซ้าย พระเอกของเราอย่างที่ครูบอก พระเอกก็คือ a ใช่ไหมคะ ทางด้านซ้ายมองไปทางซ้ายมือของ a มันจะมีกราฟอยู่เส้นหนึ่ง ก็คือกราฟเส้นนี้ กราฟเส้นนี้นักเรียนจะเห็นว่าลิมิตของมันนะคะ วิ่งเข้าหาอะไร กราฟนะคะวิ่งเข้าหาอะไร ตวัดสายตาไปดูที่แกน y นะคะ มันก็คือ L2 เพราะฉะนั้นเรียนจะได้ว่าลิมิตทางซ้าย จะมีค่าเท่ากับ L2 ถูกไหมคะทำนองเดียวกันลิมิตทางขวา ลิมิตทางขวาลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางด้านขวา นะ พิจารณาเหมือนเดิมนะพิจารณาเหมือนเดิมก็คือตัวนี้เห็นไหมคะ กราฟเส้นนี้นะวิ่งเข้าหาอะไร ในที่นี้ตวัดสายตาไปดูที่แกน y มันก็คือ L1 ถูกไหมลูก คือ L1 เพราะฉะนั้น ลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ a ทางด้านขวาก็คือ L1 จาก2บรรทัดนี้จะเห็นว่า ลิมิตทางซ้าย L2 ลิมิตขวา L1 ลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาไม่เท่ากัน พอไม่เท่ากันเสร็จปุ๊บ ก็จะทำให้ลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a หาค่าไม่ได้นั่นเอง นั่นก็หมายความว่าที่ x เท่ากับ a นะที่ x เท่ากับ a ถ้าฟังก์ชันมันไม่มีลิมิต มันก็ทำให้ไม่มีความต่อเนื่อง จับดูดีๆนะคะ จับดูดีๆนะ กราฟแรกที่เราบอกว่าฟังก์ชันไม่ต่อเนื่อง เพราะว่า fa หาค่าไม่ได้ ถูกไหมคะ รูปที่2ลิมิตมันหาค่าไม่ได้ นั่นก็หมายความว่าถ้าฟังก์ชันจะต่อเนื่อง fa ต้องหาค่าได้ ถูกไหมคะ ลิมิตก็ต้องหาค่าได้ด้วย รูปที่3ล่ะ ไอ้ตรงนี้นักเรียนจะเห็นว่า ลิมิต ดูที่ fa ก่อนนะจากรูปจากกราฟนะคะจากกราฟ ถ้าเรามองไปที่ว่า x เมื่อ x เท่ากับ a มองขึ้นไป มันก็จะเจอใช่ไหมคะ จุดโปร่งก่อน ถ้าจุดโปร่งแบบนี้โอเคหาค่าไม่ได้ แต่มันก็จะมีจุดทึบอยู่ด้วยใช่ไหมคะ จุดทึบอยู่ด้วย ซึ่งจุดทึบตรงนี้ค่าของฟังก์ชันก็คือ ค่าของฟังก์ชันก็คือ L2 เราก็จะได้ออกมาว่า fa เท่ากับ L2 ถูกไหมลูกนะคะเอาต่อไปfa ผ่านแล้วนะ f ที่ x เท่ากับ a หาค่าได้มีค่าเท่ากับ L2 แต่พอหนูมาดูลิมิตที่ x เท่ากับ a เมื่อ x เข้าใกล้ a โอเคละลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ a ใช่ไหมคะ จะเห็นว่าลิมิตทางซ้ายตัวนี้คือลิมิตทางซ้ายเนาะมันก็คือ L1 ใช่ไหมคะลิมิตทางขวาก็คือ L1 นั่นก็ทำให้ว่าให้เรารู้ว่าทำให้เราทราบว่าลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a นะ เมื่อ x เข้าใกล้ a ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ L1 แต่ฟังก์ชันนี้ก็ไม่มีความต่อเนื่องอีก ไม่มีความต่อเนื่องเพราะว่าค่าลิมิตกับ fa มันไม่เท่ากัน จาก 3 กราฟ 3 รูปที่ได้ดูมาแล้ว นักเรียนอาจจะมีข้อสรุปในใจแล้วว่า ถ้าฟังก์ชันจะมีความต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a มันจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง ใช่ไหมคะ ถ้าใครยังจำได้กราฟรูปที่ 1 คือ fa ต้องหาค่าได้ กราฟรูปที่ 2 ลิมิตต้องหาค่าได้ กราฟรูป 3 เห็นไหมคะ รูปนี้เนาะ ถึงแม้ว่า 2 ค่านั้นจะหาค่าได้ แต่ถ้าหากว่ามันไม่เท่ากัน ใช่ไหมคะ fa ไม่เท่ากับค่าลิมิตนะ ไม่เท่ากัน ถ้าเป็นแบบนี้มันก็ทำให้ฟังก์ชันไม่ต่อเนื่องได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นเราก็จะมาดูว่า ลักษณะของกราฟของฟังก์ชันที่มีความต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a นั้นจะเป็นยังไง จากรูปนี้นักเรียนจะเห็นว่าเมื่อ x ใช่ไหมคะ เมื่อ x เท่ากับ a นะลูก x เท่ากับ a ตัวนี้นะคะดูใช้ไฮไลท์ดีกว่าเนาะ x เท่ากับ a ตัวนี้นะคะ x เท่ากับ a นะคะ จะเห็นว่าค่าของ fa ก็คือ L ลิมิตมั่ง ตรวจสอบลิมิตทางซ้าย ก็เท่ากับ L ลิมิตทางขวาก็เท่ากับ L นั่นก็คือลิมิตก็มีค่าเท่ากับ L จากรูปนี้นักเรียนจะเห็นว่าที่ x เท่ากับ a นะ f a ก็คือ L นะคะ fa ก็คือ L นะ fa ก็คือ L fa นะคะก็คือ L ทำนองเดียวกันถ้าเราหาลิมิต เราก็จะได้ว่าลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a ก็คือ L และถ้าสังเกตให้ดีสองค่านี้มันทำไมกันคะ มันเท่ากัน ถูกไหมคะ นะคะมันก็เลยทำให้รูปนี้นะคะ รูปนี้เป็นกราฟของฟังก์ชันที่มีความต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a นั่นเอง จากทั้ง กราฟทั้ง 4 รูปนะคะ เราก็จะสามารถมาสรุป นะคะ มาสรุปเป็นบทนิยามนะคะ บทนิยามของ ฟังก์ชันต่อเนื่องได้นะคะ เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องได้ นักเรียนจะเห็นว่าในบทนิยามเนี้ย มันก็ได้มาจากที่เรา สังเกตจากกราฟทั้ง4กราฟที่คุณครูทำให้เห็นแล้วนะคะ ว่าถ้าฟังก์ชันนะ ถ้าฟังก์ชัน มันมีโดเมนและ range เป็นสับเซตของเซตของจำนวนจริง และ a เป็นจำนวนจริงด้วย เราจะกล่าวได้ว่าฟังก์ชัน f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a ก็ต่อเมื่อ 1 กราฟรูปแรกเลย fa ต้องหาค่าได้ อันที่ 2 ลิมิต fx x เข้าใกล้ a ก็ต้องทำไมด้วย หาค่าได้ด้วย และอันที่ 3 ลิมิต fx x เข้าใกล้ a และ fa ต้องมีค่าทำไมกันคะ เท่ากัน ตรงนี้จะเห็นว่าถ้า f ขาดสมบัติข้อใดข้อหนึ่งไปแม้แต่เพียงข้อเดียว เราจะสรุปได้เลยว่า f เป็นฟังก์ชันไม่ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a นั่นเอง นะคะ ได้แล้วนะบทนิยามของฟังก์ชัน เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างกัน ค่ะสำหรับการใช้บทนิยามความต่อเนื่องของฟังก์ชัน ในการพิจารณาว่าฟังก์ชันมีความต่อเนื่องณจุดที่กำหนดให้หรือไม่นั้น หรือในการหาตัวแปรต่างๆ โดยใช้บทนิยามความต่อเนื่อง เราจะไปดูตัวอย่างกันในคลิปหน้านะคะ นักเรียนอย่าลืมติดตามนะคะ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันค่ะ